ร้านเอ๊ะ
Killer ก่อนครับ
ใส่เสื้อธรรมดาก็ได้ เวทแอดมินแป๊บนะครับครับครับ
เวทแอดมินแป๊บนะครับ
กูเล่นวิววิวดีป่าวะ วิวไม่คิด
We will make it เหรอไม่รู้อะ
เพราะกูขี้เกียจใช้ balance แล้ววะกูรู้สึกกูไม่ถนัดกับ balance อะไร
แต่มึงไม่มี perk หนีอ่ะเพื่อน
เออมันก็เล่นยากนะถ้าไม่มี
FC.com
perk เนี่ยมันก็เล่นยากนะ เช็ค perk แป๊บโอเค ตายยากตื่นกลัวตื่นตัว
perk ตัวเอง3 perk โอเค
balance ก็ balance
เฮ้ยกูส่งไม่ไหวสงสาร
ไม่เป็นไร
เอ้าไม่ไรเหรอ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไรดีกว่า
อันนี้มา ดู perk ดู add-on ดูอะไรดีๆนะ
เอ้า
ดูแล้วดูแล้วพร้อม แบบ
คนแหลกเลย
อะไร
เอา มาพร้อมละ Let's go man ผมได้อย่างชอบเลย
ดู perk ดีๆนะ
เช็คละ
ดูแลครับโจนเจอแล้วครับผมจะเป็นกับออกจากตะขอ
ไม่ต้องอะไรมากอะรอบเนี้ยเออ
ชนะอยู่แล้วอะครับ
เออใช่โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ออกสี่ไปออกสี่ไปมาเนาะ
แน่นอนแน่นอนให้พี่เคนเขาแบบเล่นสบายหน่อย
เออเขาแบบคิดว่าเออแป้งกูทัวร์เกมดีกว่าแบบเป้าหนึ่งคนก็ชนะแล้วจริงๆเออนั่นแหละ เขาคิดงั้นแหละดีแล้ว
เขาเป็นด่านยังว่าตะกี้นะ
เออ
ไม่รู้
ถ้าเกิดเขาไม่เป็นอะไรเราก็ชนะแล้วนะ
<laughs>
กดไลค์ฆาตกรก่อน คิราเอสเดเร
อะไรยังไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ดีเลยไงดีเลย
แล้วก็สุดท้ายกูก็ต้องมาปั่น
อืม
มาโรอะไรวะ มาโร
มาแล้วมาแล้วครับ
คือใคร อ๋อ มารอ
ผม
มาแล้วครับ โอ้ย
เออทาวเวอร์นี่
อืม
ดึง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 
จริงๆนะ <laughs>
จริงๆนะคืออะไรอ่ะ
จริงๆนะจริงๆนะเล่นไม่เป็นจริงๆนะ
กดเลย
เอ้ย
I love you
คิวเลอร์อ่อนให้พร้อมหน่อย love killer นะคะ คนภาคอะผมเล่นคนภาคได้แต่ว่าคนที่มาไลฟ์เนี่ยไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบคนไลฟ์เลยเยอะ ไอ้
เอาเว้ยทุก
อ๋อ
เชี่ย
คน
เฟอร์ดี้ลูกแพ้
เรียกกัปตันมาก่อน
โอ้โห
โอ้ นอนว่ะ แข่งให้มันจบๆไป
สู้ๆทุกคน
รีบแข่งรีบไปรีบดีกว่านะครับน้อง
อย่าลืมนะอย่าลืมปั่นตรงบนบ้านใหญ่ก่อนแน่นะให้รีบปั่น
ใครไม่มาวะ ใครหายไป
ไม่มีนะ
เมคที่หายไป
หรือเปล่าวะ
เมก
กูจะหายแล้ว <laughs> กูแค่
เมก
หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อย่าลืมปั่นบนบ้านใหญ่ให้เสร็จก่อน
ตามพี่เคนมายัง
ผมจะไม่ปานเด็ดขาด
โอ้ยอย่าค้างดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รวมพลังอะเป็นหนึ่งเดียว กูร้องอย่างเดียวเลย
กัปตันไม่อยู่ไม่มีใครเบิ่งมาให้เลยวะ
ไม่โหลดว่ะทุกคนไม่โหลดว่ะใครไม่โหลด
ผมไม่โหลดผมไม่โหลดผมไม่โหลด
ไม่โหลดเหมือนกันไม่โหลดเหมือนกัน
ไม่โหลดว่ะไม่โหลดว่ะ
โหลดละ
โหลดละ
กัปตันมารวมพลังดิมารวมพลังดิ
Mission complete ไหม
ยังไม่ช้าเลย
ก็ ยังไม่
เอา
ยัง
ช้าเลย
ยังอ่ะ
ยังยังไม่ชัน
เพิ่งจะเริ่มเลยเพิ่ง
ยังไม่ได้แข่ง
ยังเพิ่ง
กำลังเนี่ยอยู่หน้าโหลดอยู่เลย
โหลดอยู่เนี่ยยัง โหลดไม่ถึงครึ่งหลอดเลยตอนนี้เออโอเคโหลดละ
เอามือมาวางรวมกันเอามือมาวางรวมกันก่อน
โหลดยังไม่ถึง อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ใช่
สาม
ตื่นเต้น
สอง
สอง
2
หนึ่ง
หนึ่ง
1เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
เย้
เอ้ยมีน้องถั่วแบกอยู่ไม่ต้องกลัวหรอก
ว่าน้องหวังน้องหวังพึ่งตัวเองง่ายกว่าเยอะเลย
โอ้ อะไรเดี๋ยวจุกเองเดี๋ยวจุกเองไป
ไม่ได้
killer เขาไม่เท่าไหร่หรอก
killer ก็เฉยๆอะครับ
ระวังมึงจะไม่ มึงระวังเกมนี้พวกมึงจะวิ่งแค่3 คนนะมึงจะไม่เจอกูใน map เลย
ไอ้เทียกูโหลดไม่เสร็จอ่ะ
เฉยๆว่ะ killer คนละเฉยๆว่ะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว <laughs> หยอกหยอกหยอก
ไหนพี่เคนไปดูไลฟ์ด้วยพี่เขาแอด
คือเรา สเนปอะ
เขาบ่นอะไรกัน
ดูอยู่ดูอยู่
สเนปเราก็เคยเจอมาแล้วนี่
พี่เคนต้อง
ใช่ป่ะพี่ถั่ว
เดี๋ยวนะ
ปิดหูฟังปิดไมค์ด้วยนะพี่เคนอะ
เราเคยเจอสเนปมาแล้ว
พี่เคนต้องปิดหูไฟกับหูไฟเฮียอะไรอะหู
เป็นเนี่ย
หู
ฟัง
พี่ต้องปิดหูไฟด้วย
ฟัง
ทำไมมันโหลดนานจังอ๋อ
<laughs> หลุด
มึงกูโหลดไม่เต็ม
หลุดเปล่าวะเนี่ย
เหมือน
ผมโหลดไม่เต็มเลยเนี่
ไม่เต็ม
โหลดเต็ม
ยคือมัน
เต็มแล้ว
ละเต็มละ
โหลดเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
คือเครื่องร้อนนะครับร้อนๆเครื่องร้อนอ่ะก็เลยโหลดช้าหน่อยอ่ะ
มึงเล่นไม่พักเลย
โอเค
เอาเว้ย
มาแล้วมา
ไม่
ข้างบ้านใหญ่
แล้ว
ผมพักเว้ยพี่ตอนจิตผมพัก
แมทเทพข้างบ้านใหญ่
เกิดอยู่ตรงข้าง
ไงเข้าใจ
เกิดบ้านใหญ่หน้าบ้าน
แถวบ้าน แถวบ้านเล็กอะ
แมทเทพ
ใหญ่เลย
กูเกิดแมทเทพ
อยู่หน้าบ้านใหญ่เล่นเนิ
ไอ้เหี้ยเนิร์ด
ไอ้เหี้ยเนิร์ด
ร์ดเลย บอกแล้วรอบสุดท้ายเนิร์ดมา
ก็มาดิจานผมปั่นดูหน้าบ้านใหญ่นะ
เราเล่นกูไม่ได้คิดไว้หรอก
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเจอผมเจอผมเจอผม
ปั่น
ปั่นหน้าบ้านใหญ่อยู่ในป่าหน้าบ้านใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
เจอผมเจอผมเจอผมเจอ
ข้างๆแมส
เฮ้ย
ผมอยู่
มาแล้ว
กูก็ปั่น
ผมอยู่ผมอยู่ผม
มาแล้ว
ข้างบ้านใหญ่
มาแล้วมาแล้วปั่นปั่นปั่นเลย
โอเคโอเค
เขา
ปั่นเลย
ฝั่งเดียวกันเลยนะ
ว่า
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
มันปั่นฝั่งเดียวกันเลยนะ
เออ
ผมอยู่ผม
ปั่นเครื่องนี้เสร็จไปปั่นบนบ้านใหญ่เลย
ใช่เอาแค่สองเครื่องเรา เฮ้ยบนนั้นใหญ่ปั่นไม่ได้แล้วเพราะกูว่ากูปั่นอันนี้ไปแล้ว
อยู่ผมอยู่ผม
กูปั่นนอกบ้านไอโดก็ปั่นอยู่ข้างบ้าน
อ่าโอเคโอเคโอเคงั้นก็เก็บ
ก็ จบโซนเนี้ยไปเล่นบ้านฟ้าไปปั่นบ้านฟ้าต่อ
โอเค โอเคได้
เร็วๆผมแยก
คิวเล่นกลาง map ไปเล่นกลาง
มาเทพเนี่ยมาเทพเนี่ย
map กับบ้านฟ้าเออเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เล่น
เออ
เล่นไป
เล่น
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
60แล้ว60แล้ว
ไม่ไหวยังวะ
เร็วๆ
เออมึงปั่นไวยังวะเพื่อน
เล่นได้เล่นได้คิวเราเล่นได้
ไม่เอาแล้วไม่ตามอยู่มาเทพมาเทพ
เออสู้สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน
เขาไม่มี perk เขาไม่มี perk ไม่มี add-on กระจอกมาก
ไปแล้วไป
เสร็จ
เลย
แล้ว
เสร็จเสร็จ
ไปหนูปั่นบ้านฟ้านะ
ไอ
ไม่ตามผมแล้วไม่ตามผมแล้ว
มาหากูมาหากูมาหากู
โอเคกำลังเดี๋ยวกูไป
คิวมาบ้านฟ้าคิวมาบ้านฟ้า
ซ้ำเครื่องมึงให้เดี๋ยวกูไปซ้ำเครื่องมึงให้เพื่อน
รู้เรื่อง กำลัง ไปพี่
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวกูไปซ้ำเครื่อง
ปั่นไปเลยหาเครื่องปั่นเลย
มาซ้ำเครื่องให้มึง
โอ้ยชุดน่ารักชุดน่ารักไปซ้ำเครื่องกูให้หน่อยเดี๋ยว
อ้าวพี่ผ มจะไม่ฮิวนะพี่อยู่ไหน
เจอแล้วเขา
กูมาซ้ำให้กูมาซ้ำให้กูมาซ้ำให้กูมาซ้ำ
ไอ
ว่ากู
ให้ละ
พี่
ฉีกมาเล่นกูฉีกมาเล่นบ้านฟ้าแล้วนะ
โอเคโอเครู้เรื่อง
กูฉีกโซนมาแล้ว
ได้พี่ได้ ชิบหายละ
อุ้ย
อุ้ย
หลอกมือเขาเล่นหลอกมือ
อืม อุ้ยติด
ไม่หรอกกูไม่ได้วิ่งเข้ากำแพงเลยวิ่งโล่ง
คิวต้องดึงคิวต้องมาดึงไม่ใช่หรอ
เออว่ะต้องดึงนี่ว่ะ
เขาไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
พี่ ผม
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวกูเล่นโซนเดี๋ยวกูเล่นโซน
คิวไปดึง
อยู่บนเนินเขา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 อยู่บนเนิน
บ้านใหญ่เลย เดี๋ยวกูเล่นโซนเดี๋ยวกูเล่นโซนบ้านใหญ่เลยเดี๋ยวกูเล่นโซนบ้านใหญ่
มาเลย จะดึงก็ดึง
ผม
จะ
ปั่น
ต้องดึง
ดึงก็ดึงเลยเออเห็นแล้ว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 เห็นมันปั่นแล้ว
ข้างบ้านฟ้าปั่นข้างบ้านฟ้า
ฮิวมาฮิวนี่มาฮิวนี่มาฮิวนี่
ไป go
ไปฮิวกันก่อนไปฮิวกันก่อนเล่นชัวร์ๆไป
โอเคโอเคโอเคเรื่อง
อยู่กับกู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 
ฮิวเลยฮิวเลยเพราะเขาไม่มี perk เราต้องฮิวเราฮิวได้
โอเคพี่ เนิร์ดมันก็อ่อนนะจริงๆเกิดมีเปอร์
ก็ลดไปเยอะก็ไม่ได้เข้มหรอกแต่ตะกี้พี่พลาด
ไม่ได้เข้มไปเลยอ่ะมันเหมือนไม่
ไอ้เหี้ยกูลืม
อยู่กับกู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 
ว่า กูโดน step หรอก
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นได้เล่นได้
ได้พี่ได้
เล่นแถวบ้านใหญ่
เออ
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เขากลับเขากลับเขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้ง
กูแล้วผมปั่นอยู่เนี่ยมาหน้าบันเล็กเนี่ย
กูเปิดกล่องอยู่ในบ้านเล็ก
ทิ้งเหรอ
อยู่ตรง ใช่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 
มาพี่
เขาไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเล็ก ปั่นอยู่ตรงบนอยู่ตรงเนินปั่นอยู่ตรงเนินนะปั่นอยู่ตรงเนิน
อุ้ยกระโดน
ไม่โดนกูเสย
อุ้ยเอาผมเอาผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปั่นอยู่ตรงเนินปั่นอยู่ตรงเนิน
เดี๋ยวไปฮิวเดี๋ยวไล่ไปฮิวเดี๋ยววิ่งไปฮิวเดี๋ยววิ่งไปฮิว
พี่ปั่นเอ๊ะอะไรเดี๋ยว
อุ้ย
ต้อง
ปั่น
วิ่ง
ปั่นเครื่อง
ต่อได้นะ
ขี่มาวิ่งมาน้ำมันใหญ่
ต้องปั่นเครื่องโนเครื่องเนินเอาฮิ
วิ่งขี่มาน้ำมันใหญ่พี่วิ่งขี่มาน้ำมันใหญ่
วก่อนฮิวก่อน
ไอ้เหี้ยเจอกูได้ไง
ไอคิววิ่งมาเหรอ
เอ้า
ไม่ไม่เล่นกับกูเล่นกับกูทางเนี้ย
พี่พี่พี่
กระทืบไม้กระทืบไม้
พี่
มาตรงเนินมาหลังเนินมาหลัง
กระทืบเครื่องเขากระทืบเครื่องไม่ใช่ไหม
เฮียเอ้ย
โอเคกระทืบเครื่อง
มาแล้ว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 
หลง
เขากลับเขามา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 ไอคิวไอคิววิ่งไปคิววิ่งคิววิ่ง
เฮ้ยเขาเดินตามเขาเดินตามอยู่เขาเดินตามอยู่
เฮ้ย
เอา
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอาละคิวโดดเรียก
อ๋อ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
กู get ละ
นัดไปปั่นมาฟ้านัดไปปั่นมาฟ้า
กู get ละ
อะไรวะเกณฑ์อะไรวะ
กูลืมไปว่าเขาฟังเสียง
ปั่นอยู่หลังบ้านนั่น พี่ต้องหิวก่อนพี่มาแน่
ไปทางไหนเอ้ยมาหานัดมาหานัด
ปั่นพี่ต้องหิวก่อนผมช่วย
นัดเป็นโทเทมนัดเป็นโทเทมอยู่
โทเทมนี่อะโทเทม
พี่พยายามวิ่งเข้าหาสิ่งข้างสิ่งที่ขวาง
คิวมึงไปช่วยเปล่า
ผมต้องไปช่วยอยู่แล้วล่ะพี่
มันเป็นโทเทม
มาแล้วมา
ไม่ดีเลย
ทำไมกูไม่เล่นในกำแพงวะกูมาเล่นนอก
เริ่มมาค่อนข้างแพ้สปินอ่ะ
no perk นะ no perk ตายยากด้วยตายยากตายยาก
อยู่กับนัดอยู่กับนัดนัดเล่นบ้านใหญ่นัดเล่นบ้านใหญ่
อืม
กูมีตายยากอยู่
เอ้ยไม่เอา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 นัดไม่เอานัด
พี่กลับ พี่มันจะตามพี่อ่ะพี่เผา
ไปไหน กลับวิ่งกลับปะเออระวังเท้ามึง
ใช่ ใช่
วิ่ง
ตามกู
พี่มันไปบ้านเทพแม่เทพแม่เทพ
เห็นแล้วเห็นแล้วตามอยู่ติดแมสติดแมสใครปั่นวะ
กู
อ๋ออยู่
ปั่น
พี่โดยไหนพี่ปั่นอยู่ไหน
ไปเล่นโซนบ้านใหญ่ได้
ไม่พี่ฮิวอยู่เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องเนิน
ผมปั่นหน้าบ้านเล็กพี่ผมปั่นเดี๋ยวบ้านเล็ก
เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปไอ้พาวเฟสอะไรเฟสสุดท้ายใช่ปะ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วอ่ะ
คิวคนแรกเฟสอ่ะพี่ว่าคิวคนแรกเฟส
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ตามพี่ทัวร์ตามพี่ทัวร์ตามพี่ทัวร์
อยู่กับกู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 
โอเคพี่ปั่น
ตอนนี้กูอยู่ในบ้านใหญ่
เอ้ยเหี้ย
โอเค
อุ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฉีกได้กูฉีกทัน
ตัว
ย่อย่ออะไรเหี้ยไปอยู่กัน
มึงอยู่ไหนอะเพื่อน
กูวิ่งโอ้ยมึงจะเจอกันนั่นน่ะถ้าวิ่งมึงวิ่งลายเดียวกันมึงกำลังวิ่งลายเดียวกัน
เหี้ยมันไอเผามันเห็นมึง
เออเออกูเห็นแล้ว
กู
พี่พาวิ่ง
กูเห็นกูไม่เป็นไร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 
กลับไปปั่นกูกลับไปปั่นกูกลับไปปั่น
มึงกลับไปปั่น
คิว
กูกลับไปปั่นกลับไปปั่นนะ
ให้หมดเลย
เสร็จ
เอาให้เสร็จคิวเอาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แลกเฟส
กลับไปปั่น
โอเค
ไอ้พร้าวคนเอา
ป่าพี่พาวนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
สุดสาย
ตายวะ
ไม่ได้แล้วพี่ช่วยยาก
แลกไม่ได้
ช่วยไม่ได้เยอะดีกว่า
กูแลกไม่ได้กูแลกไม่ได้
อย่าแรก
เอาช่วยหน่อยพี่ปั่นหน่อยดิอะ
เอาให้เอาสุด
มาฮิวมาฮิวฮิวมาฮิวก่อน
มาเยอะเนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปฮิว
เดี๋ยววิ่งฉีกวิ่งฉีกไปฮิวก่อนวิ่งฉีกไปฮิว
วิ่ง เจอแล้วนะเจอแล้วนะเจอแล้ว
มาเทพ
มาฮิวฮิวฮิวสองคนฮิวสองคนเลย
วิ่งพี่ก่อน
เข้าไปหน่อยดีเข้าไปหน่อยดีนะเห็นตัว
เขามาปะวะ
ไม่ต้องมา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 
เขามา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 อย่าบล็อกกูอย่าบล็อก
มา
ผมรอให้พี่ผมรอให้ เฮ้ย
กูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
กูกับกูทำไมวะเนี่ย
ไอคิวฮิวกูฮิวกูฮิวกู
อ่ะ
cancel blink ตระเร็ว cancel blink
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร phase แรก phase แรกได้
โอเคพี่เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอ่ะ
เครื่องปั่นไฟอยู่
เครื่องอยู่ฝั่งโซนบ้านเล็ก
โซนบ้านเล็กกับบนบ้านใหญ่
สอง
คือตอนเนี้ย
อีกเครื่องหนึ่ง
เครื่อง
ปั่นไหนก็ได้เลย
เขาโซนเครื่องยากแล้ว
เห็นหมด
อุ้ย
เห็นแล้ว
เอากลัวกลัวกลัว
ไปเอาปั่นไฟ
ผมช่วยนะ
ช่วยได้
กลับมา มันจะ
ยังยัง
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
ไปปั่นไฟ
ไปเลยไปเลยไปปั่นเลยไปปั่นเลยไปปั่นเลย
โอ้ย
เขาบิงติดนี่เขาบิงติด
ไอสัตว์เอ้ยขอบิงติด
ต้อง ปั่นเครื่องบ้านใหญ่แล้วอะ
เออพี่ปั่นเลยผมปั่นอีกเครื่อง
แป๊บนึงพี่ขอฮิวตัวเองก่อน
ปั่นเลยปั่นหาเครื่องปั่นหาเครื่องปั่นเฟสแรกอยู่
เฮ้ยท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่
เจอท่อเหรอโอเค
นี่ไหน
เออ ตรงผมไม่เนี่ยต้องปั่นไฟตรงผมเลย
มึงอย่าปั่นระเบิดนะ
โอเครู้เรื่อง
ก็อยู่แถวๆบ้านฟ้า
มันเหมือนมัน โอเคมันยังคุมอยู่ ยังไป
คุมนะคุม
บิงไปบ้านใหญ่บิงไปบ้านใหญ่ ขึ้นเนิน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 
ผมมาช่วยได้นะ ผมมาช่วยได้ผมมาช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เห็นไม่เจอไม่เจอ เจอแล้วเจอกูแล้วเจอกูแล้ว
ยังไม่โดด
ไม่ไล่อะ
เออ
ไม่ไล่ไม่ไล่
กลับมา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 
กลับมาเหรอ
กลับไปกลับไป
มาแล้ว เฮ้ย
เจอแล้วเห็นไอ้ถั่วแล้ว
ต้องมาพี่ต้อยมาแล้วผมว่า
ไม่เป็นไรปั่นไป
ห้องวี
ไม่ไปปั่น
เลยถ้าอย่างเงี้ย
ห้องวีบ้านเล็ก
เลยไป
คือเขา
ปะห้องวีบ้านเล็กปะ
ต้องไปปั่นเลยเพราะเขาไม่เอา
เฮ้ยเอาผมเอาผมเอาผมเอา
ห้องวีไม่รู้
เอาไอคิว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 
ผมเอาผม
นัดปั่นอยู่บ้านใหญ่นะ
เออ
งั้นต้องแยกปั่นแล้วอ่ะหรือเปล่า
เอาผมนะเอาผมนะ
ไม่ทันอ่ะกลับไป regroup ไม่ทันไอคิวมันอยู่ตรงเนินบ้านใหญ่
คิวมาตรงกลางอ่ะ
บ้าน เนี่ยมาเทพเนี่ย
แตกไหม
ไม่แตก
ไม่เขาหยุดบิง
วิ่ง
ไม่บิงต่อ
วิ่งทั้งวันอะกูอะ
เอ้ยอย่าบิง
เฮ้ยลากมาเหรอ ก็เหี้ยละ
ไม่ลากจะบ้าไงเอาไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
กูอยู่ตรงนี้กูอยู่แถวนี้ไอ้เหี้ยเอากู
ไม่ตามไปบ้านใหญ่ปะเนี่ย
พี่ดูอยู่ไหน
เอากูเอากูเอากูเอา
อยู่กับไอ้ถั่ว
บ้านใหญ่
ในบ้านใหญ่เหรอ
40แล้ว
กูล้มอีกแล้วกูล้มอีก
พี่อยู่ในบ้านใหญ่เหรอ
เออบ้านใหญ่
แล้ว
มาพี่มาละ
ตายยากกูไม่ได้ เชิดปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นบ้านใหญ่เลยปั่นบ้านใหญ่เลย
พี่
เหมือนเขาจะไปบ้านใหญ่หรือเปล่า
ไป ไม่ยังเอียงไป
ไม่ ไปเครื่องไอคิวตะกี้ไปเครื่องไอคิวตะกี้
99 ไว้99ไว้นะ99ไว้99ไว้แล้วเดี๋ยวฮิวก่อน
อยู่ต้องยงก่อนพี่
ตาม ตามจริงมึงควรฮิวเลยเว้ย
อ่ะ
เหี้ยแล้วมึงฮิวกันล่องโหไอสัตว์มึงหันหลังดูด้วย
ไอคิวไอคิวมึงยังไม่โดนแขวนใช่ปะ
ชัดเลย ไอคิวยัง
ยัง
ยัง
โอเคไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่เคยโดดเลยเนี่ย
ไม่ดิ้นหลุดเองดิ้นหลุดเองโอเค
มีหลุดเองมีหลุดเอง
ถ้างั้นพี่โดเตรียม
ไปคิว คิวไปดึงติด
ติดเลย
เอาโอเครู้เรื่อง
แล้วมึงไปเปิดประตู
พี่โดไปเปิดเลยเอาเก้าไว้
นัดเปิด
เปิดที่ใกล้บ้านใหญ่ที่สุดเปิดที่
อยู่ผมมาผมเลยพี่มันมาผมแล้ว อยู่ผมอยู่ผม
เอาไงดีวะ
เอาผมนะเอาผมนะเอาผมเอาผมเอาผม
ช่วยไม่ได้หรอกเอาจริงถ้าวิ่ง
ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วย
ผมก็เฮียแล้ว
ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้นะช่วยได้
ไอ้งั้นคิวมาช่วยกูเลยงั้นคิวมาช่วยกูเลย
คิวต้องไปแล้ว
คิวไปช่วยคิวไปช่วยกูลงมาก
เสร็จ ให้ทันขอให้ทันเถอะขอให้ทันเถอะ
ทันทัน ทันทันปะวะ
ทัน
โอ้ยมึงชิบหายละ โอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ย
เอา
ชิบหายละ
เฮ้ย
ตายสี่ว่ะ ถ้าอย่างเงี้ย
เอา
ทำไมไม่ทันอ่ะ
มันไม่ทันมันไม่ทันไอ้
ไม่ทัน
โอ้ยมัน
ไม่อุ้ม
ต้องวิ่งมันต้องวิ่งอ้อมหินไงตะกี้อะ
ใครมีอะไรที่เรียกว่าเป็นเหมือนลูก
ไม่เป็นไร เขาไม่อุ้มนะเขาไม่อุ้มนะ
เขาหายอีกตัวเลยวะเขาหายอีกตัวหนึ่งเลยอะ
พี่เครื่อง
ตายแล้ว
โอ้ยมันควรรอดสองอ่ะเออช่างมัน
ชิบหาย เอ้ยนี่ไงเครื่องไฟตรงนี้เอ้ยเปิดตรงนี้
เขาอยู่แถวพี่เหมือนจะอุ้มนะเหมือนจะอุ้ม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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดออกหนึ่ง
เปิดเลยเปิดเลยเร็วๆ
ออกหนึ่ง
ระวังเขามาเขาระวังเขามาประตูนะ
ไม่ทันนะพี่
ไม่ทันถ้าอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นรอยเท้าแล้วเห็นรอยเท้าแล้วรู้แล้ว
ไม่ทัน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 
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอ้ยเอ้ยเขาติดเอ๊ะอย่างวะเขาปล่อย
ปล่อย
เห็นแล้วไอ้เห็นรองเท้าแล้ว
เขาเห็นละเขาเห็นเขาเห็นเขา
เอ้ยเขาไปประตูนู้นเขาไปประตูนู้นเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
เปิดเปิดไปเปิดไป
เอามึงใช้สปีดทำไม
ช่างแม่งเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอ้
โอ้
ทัน
เขากลับมาปะวะ
ไอ้เหี้ยโดมมึงดู
พ่ออยู่ไหนนะพ่ออยู่ไหนนะ
ออกนะพี่
ท่ออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
โอ้อยู่ไกลพี่อยู่ไกลช่วยได้ช่วยไหมล่ะ
ตรงไปมึงอย่ามองมึงอย่ามองหลังไปมองข้างหน้าตรงไป
ตรงไปตรงไป
ออกนะ
แล้วมันอยู่ด้านซ้ายของป่า
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
คิวออกเลยคิวออกเลยคิวออกเลยคิวต้องออกคิวต้องออก
เออ
ควานไปตรงนั่นแหละตรงไปเลยตรงไป
อะไร
พี่ฟัน
ตรงเครื่องนู้นเห็นปะเครื่องที่ขากั้นอยู่ขา
ไอ้หน้าเครื่องอะเครื่องนั้นอะเสา
เห็น
กั้นอยู่
เครื่องนั้นอะ
นั่นแหละ
ไกลมาก
เออลองดู
ควานไปเสียงดู
มีสิทธิ์อยู่เพราะเขา
เห็นนะ
เขาหา
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
น่าจะดักประตู
เขาเฝ้าประตูเขาเฝ้าประตู
ใช่
ไปเลยไปเลยคานไปเลย
เนียนมากหนูเนียนมาก
ภาวนาอีกาอย่าเพิ่งมาแค่นั้นแหละ
ไม่อีกาไม่มาอีกาไม่มาอีกาไม่ขึ้น
มึงคานมันอีกาขึ้นเหรอ
ไม่ถ้าคานก็ขึ้น
อีกาไม่ขึ้น ขึ้นเหรอมันไม่ขึ้น
กูเคยเล่นในสาธารณะแม่งขึ้น
จริงเหรอ
อย่าขึ้นชูคู่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นกู
ชู
ข้างหน้าพี่อะพี่ข้างหน้าพี่
เคยเล่นเป็น killer แล้ว
นั่นแหละคานไปเลยคานไปเลย
เลย
เออรู้แล้ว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 
เออ มึงจะบูทใหม่ทำ
ชูชูชูอย่าพึ่งอย่า
เพราะกูเคยเล่นเป็น killer แล้วมันโดนอะไอ้เหี้ยกูก็งงอยู่ว่า
เชี่ยเขามา
เสร็จทัน
ตรงไหนอุ้ย
ข้างในแมสนี้เลยในแมสนี้เลยใน
ได้ไปเลยไปเลยเอ้ย
ไปเลี้ยวพี่
แมสนี้เลย
เขาบินกลับเขาบินกลับเขา
ไปเลยตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยตรงนี้แหละ
เออ แมสนี้เลย
อย่าบูทไหมหนูหู
เขาบินกลับเขาบินกลับ
เรียบร้อยก็ชนะ
ชนะ รอดสองว่ะ
รอดครึ่งหนึ่งก็ยังดี
พี่เคน
ให้พี่คิงสบายใจหน่อยเออ
ไปดิ ออกนั่นแหละ
เย้
เย่
รอบสอง พี่ จบละ โอ้ตานี้
เตรียมตัวไปดู stream ได้เลย
โตนัทเอาหยุดไม่อยู่จริงๆ
ถ้ารอดเท่า แหละไอ้จาน
หยิบเนิร์ดมาดิ
ซึ่งตอนนี้เมกโทมัส
คือการใช้เทคนิคเนี่ยจะเรียกไง
ในรอบสุดท้ายแล้วอะเขาไม่เล่นเขาก็เหมือน
อะไรเอ่ย
ผมว่าการใช้เทคนิคในรูปแบบนี้คือมันจะต้องมีคนที่จุกอยู่คนหนึ่งและคิดว่าจะต้องเชื่อใจเพื่อนค่อนข้างมาก
ปล่อย
บอกพี่เคน
เลยว่า เขาจะดึงเวลาให้เราได้
ส่งหัวใจให้ด้วยวะส่ง
แต่ตอนนี้เม็กสามารถดึงได้ทั้งเวลาทั้ง
ส่ง
คือฝั่งนี้จะไปช่วยถั่วต้มทันไหมดีกว่า
ตะขอเลยฮะตอนนี้
อุ้ยมือกูสั่นเนาะ
น่าจะไม่ทันนะครับผม หรือเปล่าไม่ทันฮะเพราะว่าถ้าวิ่งผ่านไอ้ช่องไม้
บอกพี่เคนสู้ๆค่ะ
ไปเย็นเก็บหูฟัง
นี่ไงที่ผมบอกคุณไปบ่อยอะว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องวิ่งอ้อมอะ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้วิ่งผ่านช่องไม้มาก็ทันไงนึกภาพออกใช่ไหม
ไปดูในไลฟ์หน่อยดีกว่า
ไอคิวมึงวิ่ง
อ๋อ
อันนั้นแหละ
อ้อมตอนตะกี้อะตอนที่มึงจะมาช่วยกูอะ
เออ กูไม่ได้
เขานั
กูคิดผิด
กพากย์ว่ามึงเลยเห็นป่ะต้องวิ่งอ้อมทำไมต้องวิ่งอ้อม
เออ เออ เออ
ส่วนหนึ่งคือต้องเขาเรียกไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างครับ
เก็บ
รอดสอง
รอบ
รอดสอง
พี่
สอง
จ้า
โอเค
เฟิร์มเก็บ
พี่เคนสู้สู้
เอาหน่อยนะพี่เคนหนูเชื่อว่าพี่
โชว์
เดี๋ยวพี่
ทำได้เว้ย
ให้โลกรู้ดินักปืนนักแม่นปืนพลสไนนายพราน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จัดการให้
พล พล sniper ของจริงเขาเป็นไง
สู้ๆกับตัน โชว์ให้โลกรู้ว่า
เออพี่ไม่มี stream แอดมินเลยอะ
เขาทีมเขาน่าจะมีมั้ง ใช่ใช่ทีมเขามีทีมเขามีทีมเขามี
Killer bug ว่ะ
ไอ้ killer แม่งตัวล่องหนไอ้ตัวล่องหน
ไอ้เหี้ยเดินล่องหน
อันนี้เกิดอาการผีหลอกนะ
ตัวล่องหน
ไม่เห็นตัว The Nurse นะครับผม
ผีหลอก
เอ๊ะ The Nurse
ตัวล่องหนไอ้ตัวล่องหน
ไอ้เหี้ย
เอาประตูอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่เห็นหรอ
ไอ้โต
หรือเกิดอะไรขึ้น
อาจจะสุ่มประตูผิดหรือเปล่าครับ
ฮะ
สร้างห้องยังพี่
สร้างแล้วเขาเชิญพี่เข้ามา
พี่ พี่เช็คด่านพี่เช็คด่านเช็ค perk ดีๆนะ
เด็ดเห็นท่อหรือเปล่าคลานไปคนละทางกัน
ถ้าสมมติเราเปลี่ยนไม่ได้ก็
ด่านพี่เป็นหัวไง
แคปไว้ ก็แคปไว้ว่าไม่ได้เป็นหัวเปลี่ยนด่านไม่ได้
เอาแล้วเว้ยโดมาแล้วได้ไลฟ์บอกเขาถามแล้วคอเด็ดเห็นท่อหรือเปล่าเขาถามแล้ว คอเด็ดไม่ได้เห็น
ไม่ได้เห็น
ทีมเห็น
แต่เมกเห็น
คนตายเห็น
คอเด็ดยังไงก็น่าจะคลาน
killer
ผมเห็นพี่ผมเห็น
แต่ก็น่าจะโซนรอบๆเพื่อหาท่อดูก่อนนะฮะ
ก็คือถ้า The Nurse เห็นท่อก็จะสามารถ blink ไปปิดท่อก่อนแล้วค่อย blink กลับมา
เออพี่ผมว่าเราคิดผิดแล้วนะเราจะเอาแบบคานไวมานะ
คอเด็ดวัดใจ
เล่นตัวแท็บ
สบายเลย
เลยฮะ
เขาห่วงประตู
believe
ช็อตเนี่ยเขาห่วงก็ให้เขาส่วนใหญ่อะคือมากกว่า 90% killer มันต้องห่วง
คานไปเจอท่อแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่า mark ท่อกันไปแล้ว
ผมเห็นท่อ
ไอโดมันคานไปหาท่อ
เอ้ยเดี๋ยว
แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบิงมา